มโน ธัมมารมณ์แล้วก็มโนวิญญาณในส่วนของปฏิจจสมุปบาท อันนี้ต้อง ลงรายละเอียด ของ ในส่วนสลายตนะ ว่ามีตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วก็ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ สลายตนะกระทบกันเนี่ยรวมเป็นผัสสะ ซึ่งผัสสะก็มีต้อง6ช่องทาง ดังนั้นเวลาปฏิจจสมุปบาท พูดมาเนี่ยมีผัสสะ เขียนอยู่ตัวเดียว แต่จริงๆให้เรารู้ว่าผัสสะนั้น ทางตาทางหูจมูกลิ้นกายใจมีทั้ง6ช่องทาง ก็ให้เราทราบโดยละเอียดอย่างนี้ และตอนนี้ แต่ละผัสสะเนี่ย มันจะมีองค์ประกอบ3องค์ประกอบ ที่พระองค์บอกว่า ท่านก็ไล่มาทีละตัวถ้าทางตาก็ต้องมีตามีรูป มีวิญญาณทางตา ทางหูต้องมีหูมีเสียงมีวิญญาณทางหู ไล่ไปทุกอายตนะ แล้วถึงทางใจ มีมโน มีธรรมารมณ์ แล้วก็มีมโนวิญญาณ มโนวิญญาณเนี่ย กิริยาวิญญาณคือกิริยาที่รู้แจ้ง ขันธ์มีห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ วิญญาณ หรือ ถ้าจะพูดอีกอันก็คือลงรายละเอียดในส่วนของรูปว่า ในส่วนของรูปเนี่ยจะมีตาหูจมูกลิ้นกาย แล้วพอพูดใจเนี่ยนะก็คือจะมีใจกับ ธรรมารมณ์ ธรรมารมณ์จะมี3ตัวก็คือ เวทนาสัญญาสังขาร3ตัวนี้ ซึ่งถ้ารวม4ตัวคือรวมรูปด้วยเนี่ยพระองค์เรียกวิญญาณฐิติไง วิญญาณ หรือใจหรือจิตเนี่ย และนี่4ตัวเป็นฐานที่ตั้ง ที่เปรียบเหมือนวิญญาณวิญญาณเหมือนแสง4ตัวเนี่ยเหมือนฉาก แสงเข้าไปกระทบฉาก อย่างนี้หรือวิญญาณเข้าไปตั้งอาศัยใน สี่ธาตุนี้ตั้งอาศัยในรูปในเวทนาสัญญาสังขาร ในรูปก็คือไปสู่คลองแห่งจักขุโสตะคานะชิวหา คณะกายะอย่างนี้ทีนี้ถ้ามันไม่ไปสู่คลอง ของอายตนะในส่วนของรูป มันก็จะไปตั้งอาศัยอยู่ในนามธรรม3ตัวนี้ อันนั้นน่ะก็คือในส่วนของธรรมารมณ์ ซึ่งตัววิญญาณเนี่ย มันเป็น ตัวที่ เกิดความรู้ได้ในตัวของมันน่ะมันเป็นตัวรู้เนี่ย เมื่อมันมีการกระทบ สามธาตุเนี่ยที่เป็นนามธรรมเนี่ย จะเกิดกิริยาที่รู้แจ้ง เมื่อมันยังไม่กระทบเนี่ยมันก็ยังเป็นมโน พอมันกระทบปุ๊บคือมโนวิญญาณ วิญญาณรู้แจ้งแล้วว่า มัน รู้อะไร หรือมันไปตั้งอาศัยในอะไรหรือมันกำลังกระทบกับอะไร วิญญาณอาศัยเวทนาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีเวทนาเป็นอารมณ์ มีเวทนาเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยมีนันที่เป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้เห็นนะ ดังนั้น กิริยาที่รู้แจ้งซึ่งเกิดจากมโนนี่แหละไม่ได้เกิดจากตัวไหนก็เกิดจากมโน ที่เข้าไปกระทบ หรือเมล็ดพืชปลิวตกลงไปในผืนนา กระทบเวทนากระทบสัญญากระทบสังขารใช่ไหม ถ้ากระทบอย่างนี้เป็นธรรมารมณ์ เป็นนามธรรม แต่ถ้ามากระทบรูป จะกระทบรูปในส่วนไหน ในส่วนคลองแห่งจักขุโสตะ ฆานะ ชิวหา กายะแล้วแต่ ก็เรียกว่าวิญญาณไปสู่คลองแห่งจักขุสู่คลองแห่งโสตะ อย่างนี้ ซึ่งกระบวนการนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของสลายตนะ ที่จะทำให้เกิดผัสสะ ใจ จะไปตั้งอาศัยอยู่ในส่วนไหน ขณะนั้น เป็นขั้นตอนของการที่ใจกำลังเข้าไปสู่ ตาหูจมูกลิ้นกายหรือใจหรือเข้าไปสู่รูปเวทนาสัญญาสังขาร ขันธ์ใดขันธ์หนึ่งหรือธาตุใดธาตุหนึ่ง เวลากระทบก็เกิดกิริยาที่รู้แจ้ง จึงเรียกว่าเป็นมโนวิญญาณ ทางตาก็เหมือนกันทางตาต้องมี ตา มีรูป มีจักขุวิญญาณ ก็คือวิญญาณที่ไปรู้ทางจักขุ จักขุไม่รู้เรื่องอะไร วิญญาณ เป็นกิริยาที่รู้แจ้งได้ กิริยาที่รู้แจ้งได้ในช่องทางของจักขุ ในช่องทางของโสตะอย่างนี้ ทีนี้ถ้ามันอยู่ในส่วนรูป ซึ่งมีห้าอายตนะ ก็จะพูดเป็นกิริยาที่รู้แจ้งได้ในอายตนะนั้นๆไปเลย แต่พอมาเวทนาสัญญาสังขาร มันเป็นนามธรรมเหมือนกันก็เป็นธรรมารมณ์เป็นนามธรรม ซึ่งรู้สึกในบาลีที่อาวุโสโตโต้ไปค้นเจอคือใช้คำว่าธรรมังใช่ไหม ธรรมารมณ์เนี่ยบาลีใช้คำว่าธรรมัง ก็คือมโนกระทบกับธรรมัง ก็เป็น มโนวิญญาณ กิริยาที่รู้แจ้งได้ในธรรม ซึ่งการกระทบนั้นเนี่ยต่างก็ถูกเรียกว่าผัสสะทั้งสิ้น ไปสู่คลองแห่งจักขุก็เรียกว่าผัสสะหรือสัมผัสทางตา ไปสู่คลองแห่งโสตะก็สัมผัสทางหู ไล่ไป จมูกลิ้นกาย แต่พอใจรวมเรียกอันเดียวเลย สัมผัสทางธรรมารมณ์ อย่างนี้ สัมผัสทางนามธรรมก็จะมีสามธาตุ เวทนาสัญญาสังขารนั่นเอง เวทนาสัญญาสังขารสามตัวนี้ ดังนั้นอยู่ที่ว่า จะพูดแบบไหน เหมือนเดิมอีกอะ ถ้าพูดขันธ์ห้าจะพูดรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ถ้าลงละเอียดในส่วนของรูปเนี่ย ก็จะพูดตาหูจมูกลิ้นกาย ส่วนนามธรรมทั้งหมดจะถูกรวมเรียกว่าใจ ก็ เรียกได้สองกลุ่มอย่างนี้ตาหูจมูกลิ้นกายใจหรือ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ อย่างที่ พระสูตรหนึ่งจะพูดเรื่องการตั้งอาศัยของวิญญาณ ในรูปแบบของขันธ์ห้าก็คือวิญญาณอาศัยรูปตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีรูปเป็นอารมณ์มีรูปเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยมี นันที่เป็นที่เข้าไปซ่องเสพ วิญญาณถือเอาเวทนาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้ วิญญาณถือเอาสัญญาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้วิญญาณถือเอาสังขารตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีสังขารเป็นอารมณ์ มีสังขารเป็นที่เข้าไปตั้งสายมีนันที่เป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้นี่พูดในรูปแบบของขันธ์ห้าถูกต้องไหม นั่นแหละแต่ถ้าพูดในรูปแบบของตาหูจมูกลิ้นกายใจก็ วิญญาณ นะ เข้าถือเอา รูปแต่จะพูดเป็น ส่วนรูปเนี่ยแยกเป็นอายตนะทั้งห้าแล้ว มาสู่คลองแห่งจักขุมาสู่คลองแห่ง โสตะนะฆานะชิวหานะกายะอย่างนี้ ตาหูจมูกลิ้นกาย แล้วก็ใจก็รวมอันเดียว รวมนามธรรมทั้งหมดเป็น ส่วนของใจ ก็เท่ากับว่าอยู่ในขั้นตอน ของปฏิจจะในส่วนของสลายตนะ มาสู่ผัสสะนั่นเอง หรือในขั้นตอนของผัสสะไปสู่เวทนา จะเป็นผัสสะทางตาผัสสะทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ ซึ่งเป็นเหตุให้เกิดเวทนาได้ทั้งสิ้น จากเวทนาแล้วก็มาสู่ตัณหาซึ่งเวทนาก็มีสามอีก ซึ่งเวทนาแบ่งได้เป็น108ที่พระองค์ตรัสไว้ แต่แบ่งหลักๆก็คือเป็นสาม สุขเวทนาทุกขเวทนาอทุกขมสุขเวทนา นี่ก็เป็นเรื่องของ มโน ธัมมารมณ์แล้วก็มโนวิญญาณ หรือบาลีใช้คำว่าธัมมัง กระทบกับธรรม เกิดกิริยาที่รู้แจ้งได้